ซึมซับงานในเรื่องศิลปะในเรื่องการขีดการเขียน แล้วก็แวดวงหนังสือมาจากคุณพ่อ
พ่อผมทำงานด้านศิลปะมาก่อน ก่อนที่จะมาเขียนเรื่องนูดในมติชนสุดสัปดาห์นะครับ
ค่ะ
ทั้งแอบสนใจและสนใจอย่างเปิดเผย
นี่ด้วยหรือเปล่าพี่อ้ายที่เราทำให้เรามาสนใจแล้วก็ได้มาทำงานเป็นบก.นิตยสาร In Magazine ดาราเรียบร้อยน่ารักอ่อนหวานพอขึ้นปกอินทีไรต้องแอบมีเซ็กซี่เล็กๆอะไรอย่างนี้ตลอดมีคนไหนที่รู้สึกว่าอุ้ยตายละอยากให้มาถ่ายขึ้นปกอินจริงๆเลย
ครับ อยากได้รับเกียรติจากกระแมบ้าง สักครั้งหนึ่ง ครับ
<laughs> แล้วพี่รู้หรือเปล่าคะว่าธรรมชาติหนูเนี่ยอยู่ในส้วมตลอดเวลาเลย
เรามาถ่ายในส้วมได้นะ
เหรอคะพี่
<laughs> ไม่มีปัญหา
แล้วจะออกมาสวยเหมือนพอลล่าเจนนี่อะไรอย่างนี้เลยเหรอคะพี่
คิดว่าคงจะสวยกว่า
เหรอคะ
อาจจะมี2เล่มไงเป็นเล่มแรกปุ๊บแล้วก็รู้สึกว่าคนรู้สึกว่าก็ต้องติดตามอีกอาจจะออกเล่ม2เป็นครั้งแรกในวงการหนังสือก็ได้
อ้าว เหรอมีแบบปกหนึ่งกับปกสอง
ใช่
พระเจ้า
หรือจะโกอินเตอร์ก็ได้
เหรอ
ไปถ่ายออกขายเมืองนอกเลยก็ได้เพราะกะละแมเนี่ยกำลังดังมากที่ต่างประเทศ
ไปต่างประเทศหรือว่านอกโลกคิดยังไงกับเรื่องเซ็กส์คะ
ก็เป็นเรื่องที่ มันอยู่คู่กับเราตั้งแต่เราเริ่มโตนะ
ค่ะ
แล้วก็อยู่ไปจนมันจะ เริ่มจากเราไป ก็คือเป็นเพื่อนเรา
แล้วแต่จะจากไปช้าหรือเร็ว
<laughs> ใช่บางคนอาจจะจากไปเร็วบางคนอาจจะจากไปช้านะครับแต่ว่าเวลาเริ่มมันคงใกล้ๆกัน
ค่ะค่ะ อ๋อค่ะ
ทุกคน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับละแมในช่วงมุมมองแห่งรักนะคะในชูรักชูรสวันนี้อุ้ยจะบอกว่า บรรยากาศขนาดนี้นะคะ มีนัดกับผู้ชายในโรงแรมค่ะโอ้โหกล้าพูดมากๆค่ะเพราะนี่โรงแรมจริงๆค่ะโรงแรมสยาม Society Hotel and Resort และนี่ก็คือห้องสยามสูตรเป็นโรงแรมใหม่เอี่ยมกิ๊กเลยนะคะเลียบทางด่วนรามอินทรา อยู่ดีๆมีผู้ชายมานัดอย่างนี้ได้ยังไงคะเมื่อเขากล้านัดเราก็กล้ามาค่ะและที่สำคัญผู้ชายคนนี้มีเสน่ห์เฉพาะตัวจริงๆชื่อและนามสกุลของเขาคงจะคุ้นหูกันและล่าสุดเขาเป็นบก.นิตยสาร In Magazine นั่นเองในปีที่แล้วเป็น1ใน5นิตยสารที่น้องใหม่ที่ขายดีที่สุดอ่านแล้วคุณก็จะ in love อยู่ตลอดเวลาต้องมาถามเขาว่าบก.เนี่ยเขา in love ขนาดไหนค่ะวันนี้เราได้รับเกียรติจากพี่อ้ายปริทัศน์ กองเพียรมาคุยกับเราค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อปริทัศน์นามสกุลกองเพียรอ่ะทุกคนก็ต้องคุ้นกันแล้วล่ะรู้สึกยังไงกับการเติบโตมาแล้วทุกคนก็ต้องทักว่าก็ต้องถามอ้าวนามสกุลกองเพียรเป็นอะไรกับคุณนิวัฒน์เป็นอะไรอย่างนี้พี่ต้องเจอมาตลอดชีวิต
ครับ
รู้สึกยังไงคะคุณพี่
ตอนแรกก็รู้สึกงงๆว่าเอ๊ะเราไม่มีชื่อหรือไง
อืม
เอ๊ะทำไมทักอย่างเดียวว่าเอ๊ะเป็นลูกนิวัฒน์หรือเปล่าหรือว่าคำว่าลูกนิวัฒน์คือชื่อเล่นของเรา คือ ตอนแรกก็ยังงงๆเด็กๆยังงงอยู่ครับแล้ว
ค่ะ
ก็จะมีช่วงที่ตามภาษาจิตวิทยาเขาเรียกทางโค้งของวัยรุ่นว่า
ค่ะ
เอ๊ะเราหนีจากเงาพ่อเราไม่พ้นหรือยังไงอะไรจะมี
อืมอืมอืม
เรามองเห็นว่าลูกศิลปินคนอื่นเขาจะมีปัญหากันมากอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็เลยคิดใหม่บอกว่าเอ๊ะ ไหนๆก็ลาออกจากการเป็นลูกไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
ก็เลยตามเลยไปเลยใครจะเรียกใครจะทักไงก็ไม่เป็นไร
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกเฉย
ก็เริ่มโอเครับได้
ๆพอดีคิดได้ครับ
นะคะ ในฐานะที่เป็นลูกของคุณนิวัฒน์หลายคนก็ต้องถามล่ะคุณพ่อนี่เป็นเกจินุชด้วยคำจำกัดความที่เขาว่าอย่างนั้นมันมีอะไรที่ซึมซับและถ่ายทอดมาทางเราไหมคะ
ก่อนอื่นต้องเล่าสั้นๆแล้วกันว่าจริงๆพ่อผมทำงานด้านศิลปะมาก่อน
ค่ะ
นานมาก เป็น 20-30 ปี ก่อนที่จะมาเขียนเรื่องนูตในมติชนสุดสัปดาห์นะครับ
ค่ะ
แต่เผอิญเรื่องแบบนี้เนี่ย คนจะ จำง่ายกว่าสนใจและจำง่ายกว่า
สนใจและ อืม
ทั้งแอบสนใจและสนใจอย่างเปิดเผย
ค่ะ
ก็เลย จริงๆแล้วผมจะเรียกได้ว่าผมสนใจด้านงานศิลปะเนี่ยระดับหนึ่งแต่ด้านหนังสือจะมากกว่าครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าซึมซับงานในเรื่องศิลปะในเรื่องการขีดการเขียนและก็แวดวงหนังสือมาจากคุณพ่อก็เลยนี่ด้วยหรือเปล่าพี่อ้ายที่เราทำให้เรามาสนใจแล้วก็ได้มาทำงานเป็นบก.นิตยสาร In Magazine
ถือว่าเป็นองค์ประกอบใหญ่เลยครับเพราะว่าการที่เรามีพื้นฐานด้านการอ่านเนี่ยมันทำให้เรา
ค่ะ
ผมรู้สึกว่าผมเลือกได้มากกว่าว่า ผมสามารถเลือกทางนี้ได้แน่ๆอยู่แล้ว คือผมรู้สึกว่าผมใกล้ชิดกับมัน
ค่ะ
แต่ว่าในส่วนอื่นคือในการเรียนก็จะต้องเรียนมาว่าคุณจะเลือกเรียนอะไรสายไหน ยังไงอะไรเงี้ยก็ค่อยมาดูกันอีกทีว่าสุดท้ายแล้วเราชอบอะไร แต่ทางทั้งหมดมันผมไม่ได้ชอบไงฮะ
อืม
แล้วก็ไอ้ที่ชอบก็เอ็นไม่ติด
ค่ะ
ก็คือสุดท้ายแล้วก็เลยต้องมาทำงานด้านนี้
ค่ะ
ครับ
ด้วยคอนเซปต์จริงๆของ In Magazine นี่เป็นยังไงคะ
จริงๆ เหมือนกับหนังสือที่แม่เขียนเล่มล่าสุด
<laughs> อยู่คนเดียวก็ได้สบายดีเหรอ
ไม่ใช่
ขอบคุณที่เจอกันน่ะเหรอคะ
โลก ของคุณเชื่อจันทร์แล้วก็โลกหมุน
อ๋อขอบคุณที่เจอกัน365 วันโลกหมุนรอบความรัก
365 วัน คืออารมณ์อยู่ตรงที่ไม่ใช่ความรักอย่างเดียว
ค่ะค่ะ
ไม่ใช่ความรักของหนุ่มสาวอย่างเดียวมันเป็นความรักที่มีต่อหลายๆอย่าง
ค่ะ อืม
เพื่อนมีต่อเพื่อน คนมีต่อสิ่งของมีต่อบ้าน
ค่ะ
แล้วก็มีอย่างอื่นเยอะแยะไปหมดนะครับเพียงแต่ว่าเราประกอบกันขึ้นมาว่าส่วนนี้คือส่วนที่ความรักที่ มนุษย์ทุกคนน่าจะรู้สึกดี
ค่ะ
นะครับแล้วเราก็ทำออกมา
ค่ะ
ด้วยความหวังว่า คนอ่านที่อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วเนี่ย จะมีความสุข
ค่ะ
กับการอ่านและ
อืม
สามารถหยิบบางอย่างในหนังสือ
อืมอืม
ที่บรรดาดาราทั้งหลายมีมุมมองต่างๆเนี่ยเอาไปใช้ได้
ค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนเฝ้าติดตามว่า In Magazine ในฉบับนี้ใครจะลงปกและจะเป็นอะไรอย่างไงและด้วยความกล่าวถูกกล่าวขานก็คือว่าดาราเรียบร้อยน่ารักอ่อนหวานพอขึ้นปกอินทีไรต้องแอบมีเซ็กซี่เล็กๆอะไรอย่างนี้ตลอดอันนี้ที่เป็นความตั้งใจของบก.หรือด้วยคอนเซ็ปต์หนังสือคะ
ครับ ก็เป็น คือการทำงานของอินในแง่ของแฟชั่นเนี่ยมัน
อ่า
ก็จะมีความชัดเจนเรื่อง บุคลิกนะครับของอินจะมีบุคลิกของตัวเองชัดเจนมากครับว่าเป็น
น่ะ ค่ะ
สิ่งที่นำธรรมชาติ ของคนคนนั้นออกมาของนางแบบออกมา
อืม
นะครับการถ่ายแฟชั่นของเราไม่ใช่แบบ น้อยมากที่จะถ่ายในสตูดิโอ
ค่ะ
นะครับเราจะถ่ายตามสถานที่ซึ่งตรงกับคอนเซปต์แล้วก็ตรงกับ ชีวิตของคนคนนี้
มีคนไหนที่รู้สึกว่าอุ๊ยตายแล้วอยากให้มาถ่ายขึ้นปกอินจริงๆเลย
อยากได้รับเกียรติจากกระแมบ้าง สักครั้งหนึ่งนะครับ
<laughs> แล้วพี่รู้หรือเปล่าคะว่าธรรมชาติหนูเนี่ยอยู่ในส้วมตลอดเวลาเลย
เรามาถ่ายในส้วมได้นะ <laughs> ไม่มีปัญหา
เหรอคะพี่ แล้วจะออกมาสวยเหมือนพอลล่าเจนนี่อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะพี่
คิดว่าคงจะสวยกว่า
เหรอคะ
อาจจะมี2เล่มไงเป็นเล่มแรกปุ๊บแล้วก็รู้สึกว่าคนรู้สึกว่าก็ต้องติดตามอีกอาจจะออกเล่ม2เป็นครั้งแรกในวงการหนังสือก็ได้
อ้าว เหรอมีแบบปกหนึ่งกับปกสอง
ใช่
พระเจ้า
หรือจะโกอินเตอร์ก็ได้
เหรอ
ไปถ่ายออกขายเมืองนอกเลยก็ได้เพราะกะละแมเนี่ยกำลังดังมากที่ต่างประเทศ
ไปต่างประเทศหรือว่านอกโลก
เล่นหมากเตะใช่ไหม
หมากแต่อะไรล่ะบ้า
<laughs> ไม่ใช่ โอเคโอเค
หนูแก๊งชะนี
อ๋อเนี่ยกะให้โปรโมท
จะเป็นแก๊งชะนีเอาล่ะเดี๋ยวฉันต้องคิดอีกทีแล้วว่าฉันจะไปถ่ายปกอินด้วยรูปแบบไหนดี
ต่อ
พี่ทำหนังสือเกี่ยวกับความรักมาความรักมีการเดินทางก็อย่างเช่นว่าถ้าเป็นแฟนกันคบกันไปสักพักก็อาจจะมีการแต่งงาน พี่อ้ายมีความคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องการอยู่กันแบบผัวเดียวเมียเดียว
คือ มันเป็นความรักในอุดมคตินะครับของเขามาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้วตั้งแต่คนเริ่มรู้จักความรักคงอยากอยู่ด้วยกันไปแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ในสังคมปัจจุบันมันก็มี การเปลี่ยนแปลงค่อนข้างสูง
ค่ะ
ทั้งทางสังคมทางวัฒนธรรม แล้วก็การใช้ชีวิตต่างๆรูปแบบต่างๆมันเยอะขึ้น
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นว่าปัจจุบัน กลายเป็นของหายาก
อืม
กลายเป็นของหายากไม่เหมือนสมัยรุ่น ตารุ่นยายเรานะครับซึ่งเจอกันอยู่บ่อยๆแต่นี้กลายว่าการอยู่ร่วมกันนานๆเป็นสามีภรรยาถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเนี่ยกลายเป็นของหายาก
ค่ะ ค่ะ
ต้องเอาเข้าพิพิธภัณฑ์หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันจะกลายเป็นอย่างนี้ไปไงฮะ
<chuckles> ค่ะ
ผมรู้สึกว่าสังคมมันเปลี่ยนไป
อืมถ้าเป็นเรื่องความรัก
ครับ
มันจะมีหมดอายุไหมพี่
พี่คิดว่าถ้าเกิดความรักหมดอายุเนี่ย มันก็ทำให้ คนคนนั้นเนี่ยหมดอายุไปด้วยนะ
อืม
เพราะว่า พี่รู้สึกว่าความรักมันเป็นพลังอย่างหนึ่งมันมีเป็นพลังเป็นมวลสารที่
ค่ะ
ทำให้มันเป็นสิ่งที่ผลักดันอะ ผลักดันชีวิตเราอะ ให้เดินตื่นมาขึ้นมาปุ๊บถ้าเราไม่มีความรัก ไม่มีความรักในงานเราจะตื่นมาอยากตื่นไหม
ใช่
เราไม่มีความรักว่าตื่นมาจะต้องโทรหาใครสักคนไหม
ค่ะ
หรือเราจะต้อง ทำอะไรเพื่อพ่อแม่ไหมเพื่ออะไรไหมเนี่ยมันก็ไม่มีเป้าหมายพี่ว่าคือความรักมันเป็นพลังอย่างหนึ่งในการที่ เราตื่นมาแล้วยังจะ เดินต่อไปได้
อืมหล่อเลี้ยงเรา
มากกว่า หน่อยของเรา
อยู่รอบๆตัวเราให้เราได้หายใจแล้วก็ดำรงชีวิตอยู่
ใช่ ใช่ใช่
จากความรักนี่ในชูรักชูรสต้องถามแขกรับเชิญค่ะ
ครับ
คิดยังไงกับเรื่องเซ็กส์ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่ มันอยู่คู่กับเราตั้งแต่เราเริ่มโตนะ
ค่ะ
แล้วก็อยู่ไปจนมันจะ เริ่มจากเราไป ก็คือเป็นเพื่อนเรา
แล้วแต่จะจากไปช้าหรือเร็ว
<laughs> ใช่บางคนอาจจะจากไปเร็วบางคนอาจจะจากไปช้านะครับแต่ว่าเวลาเริ่มคงใกล้ๆกัน
ค่ะค่ะ อ๋อค่ะ
ทุกคนนะฮะ
นะคะนอกเหนือจากเรื่องนั้นแล้วเนี่ยยังมีเรื่องเกี่ยวกับความรักแบบ one night stand เจอกันที่เที่ยว ปุ๊บปั๊บบางทียังไม่รู้เลยว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไรหรือว่าเป็นใครยังไงแต่ก็ไปมีความสัมพันธ์กันแล้ว
อือฮึ ครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มันเป็นการอย่างที่บอกว่าสังคมมันพัฒนาเร็วเกินไป
ค่ะ
เร็วจนไม่รู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
อืม
มันเป็นเรื่องปกติหรือผิดปกติ
ค่ะ
ถ้าเราทำเรื่องผิดปกติบ่อยๆซ้ำๆและทุกคนยอมรับมันจะกลายเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
one night stand คือสิ่งที่สังคมทำให้มันกลายเป็นเรื่องปกติ
อืม
นะครับเพราะว่าหนึ่งคือ การเที่ยวกลางคืนมีการดื่ม
ค่ะ
นะครับมีการบางครั้งมีการใช้ยา
ค่ะ
ก็ทำให้ความเตลิดเปิดเปิงมันสูงนะครับโอกาสที่จะเกิด one night stand ก็สูง
ค่ะ
นะครับเพราะว่าอย่างบางครั้งความมึนเมามันก็พาไป
อืม
นะครับแต่ครั้นี้เนี่ยสิ่งที่ ต้องบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันไม่ปกตินะ
ค่ะ
ต้องรู้ก่อนว่าไม่ปกติ
ค่ะ
อย่าจะคิดว่าเป็นเรื่องปกติ ไปเที่ยวเมื่อไหร่ก็มีเซ็กได้
อืม
อันนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะต้องบอกลูกหลานว่าตามสบายนะลูกมันไม่ใช่เรื่องอย่างนั้น
ลูกผู้หญิงพ่อกับแม่ก็อาจจะห่วงเยอะหน่อยแต่อย่างลูกผู้ชายมัน
ครับ
มันถูกมันควรไหมพี่ที่จะบอกว่าเอาลูกลูกจะไปเที่ยวก็ไปเถอะแต่ว่าลูกต้องพอกันนะ
สังคมไทยยังไม่สอนลูกแบบนี้นะในความรู้สึกว่าส่วนใหญ่ที่โตมาเรื่องแบบเพื่อนๆหลายแบบรุ่นน้อง
ค่ะ ค่ะ
เด็กวัยรุ่นพอเรียนรู้เรื่องเพศศึกษาในโรงเรียนเพศศึกษาสอนอย่างเดียวป้องกัน ป้องกันป้องกันป้องกันไม่ได้สอนทัศนคติเรื่องเพศเลย
อืม
ผมคิดว่าทัศนคติเรื่องเพศสำคัญกว่าการสอนว่าอันไหนคือสิ่งที่ปลอดภัยหรืออันตราย
อืมอืม
นะครับทัศนคติว่าการมีเซ็กส์คืออะไร
ค่ะ
การใช้ชีวิตเซ็กส์ของคุณเนี่ยคืออะไร
ค่ะ
ปรากฏว่าพอสอนเรื่องป้องกันป้องกันเด็กเรียนรู้ เรื่องทางเพศจาก VCD
อืม
อย่างเดียว
ค่ะ
นะครับอย่างเดียวเท่านั้น ก็กลายว่าอ๋อป้องกันรู้อยู่แล้ว
อืม
สอนอะไรไม่สนใจละ
อืม
VCD ดีกว่า จบมันก็อีกไปกลายเป็นอีกเรื่องไปเลย
อืม ค่ะ
นะครับเรื่องป้องกันเนี่ยผมว่าพ่อแม่ก็สอนได้ง่ายด้วยนะครับเหมือนแม่ผมก็จะสอนเรื่องการป้องกันตั้งแต่เด็กแล้ว
ค่ะ อืม
อายุ15ก็จะเรียกเพื่อนผมมาเต็มบ้านเลย
อืมทำไงคะ
ก็เอานั่ง มีถุงยางมาปั๊บ
อ่า
ถุงยางอนามัยมา
อ๋อนี่แม่สอนเองเลย
มีเป็นร้อยอันเลยปุ๊บแม่ก็เปิด
เออเอาสิ ค่ะ
นี่เขาเรียกถุงยางอนามัย วิธีใช้อย่างนี้เวลานี่ใช้นี่นี่ปุ๊บใส่ไปปุ๊บเอาไปลองใส่
อ่ะ
ไอ้พวกนี้ลองใส่แล้วให้เพื่อนไปคอยดูว่าถูกไหม
อืม ดูกันเลย
ใส่ถูกหรือเปล่า
อ่า
มีการรีดลมลงมาไม่ โอ้ยแม่ผมอธิบายอย่างเป็นวิทยาศาสตร์มาก
ค่ะ
แล้วก็ทุกคนก็เอาไปคนละ10 อัน ติดตัวไว้
ค่ะ
เพื่อนบางคนยังพกอยู่ทุกวันนี้เลย
ยังไม่ได้ใช้เลย
หมดอายุไปแล้วด้วย
ตั้งแต่ หมายถึงสิ่งที่แม่แจกหรือว่าอ๋อ
เพราะเพื่อนผมกลายเป็นเกย์ไป เพื่อนบางคนกลายเป็นเกย์ไป
อ๋อไม่เลยไม่ได้ใช้
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ใช้ซะ
แต่ของพี่อ้ายก็
ก็ฝากไว้ที่เขาเลยครับ
ออกก็ฝากไว้อีก
ครับ ก็มันยังเรื่องการสอนมันยัง อยู่ตามตำราอะไรกันมากเกินไปแล้วมีน้อยแล้วทัศนคติว่าเรื่อง
ค่ะ
one night stand เนี่ยก็สอนใน นี้ได้เรื่องนี้ได้ว่า
อืม
วันดีคือดีหรือว่าการอยู่ร่วมกันชายหญิง บางครั้งการไปปาร์ตี้กันในหมู่นักเรียนหรืออะไรตอนนี้อะไรต่างๆมัน
อืม
บอกกันได้ฮะ
นี่แหละค่ะมุมมองของผู้ชายที่ตอนนี้เขาใส่แว่นตาสีชมพูมาโดยตลอดเวลาไม่ว่าจะด้วย เพราะเรื่องส่วนตัวหรือเพราะด้วยหน้าที่การงานที่เป็นนิตยสารIn Magazine นิตยสารของคนที่ไม่ว่าคุณจะมีความรักหรือไม่มีความรักก็ตามแต่อ่านแล้วเนี่ยหัวใจคุณจะพองโตและเป็นสีชมพูแน่นอนนะคะวันนี้เราได้รับทราบทัศนคติของเขาเกี่ยวกับเรื่องความรักแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องเซ็กส์ไว้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียววันนี้ขอบคุณมากๆค่ะพี่อ้ายคุณปริทัศน์ กองเพียรค่ะขอบพระคุณค่ะ